สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ วันนี้เรามาดูความวุ่นวายของเด็กนโมนะคะ เรามา อ่าร่วมตักบาตรนะคะ ร่วมตักบาตรนะคะอ่า โรงช้างนะคะ อ่า น้องเนเปียนะคะ มาดูความวุ่นวายของนโมนะคะ นโมตกมัน <laughs> นี่นะคะ น้องเนเปียมาแล้วนะคะ เจ้าภาพเจ้าภาพหิวแรง เอาไว้ยายวะไปจับซอยเอาไว้ยาย น้องตะวันมาแล้ว
บ่แม่นงานเว้นงานบ่เว้น
งานบเวนเนาะอืม
ไปบ่แม่เข้าไปละเตะปัวบ่แม่นเข้าไปเอาไปก่อนละติ
ใครมาหลังก็กินหลัง
มาร้านกินโกย
<laughs>
ไปอันนี้แล้วเขาก็สิไป มันจะไปเฮียนเขาจะเฮียนเขาอยู่ตรงไหน มันหลายเขตงาน โอ้ยเนาะ เนาะเนี่ยก็เลยเสีย
ตะวันเอ้ยย่างตามหลังเข้าไปน่ะนะ เขาก็ทั้งทั้งทั้งหมาทั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ในช่องสีดอมีโชคของเราด้วยนะคะแม่ๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ